สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มากอกขี้ไก่นะครับ ในเล้าไก่ครับกอกไว้ <coughs> ขายครับวันนี้ มีคนมาสั่งไว้นะครับได้เท่าไหร่ก็เอาครับ วันนี้ได้สิบกว่า สองคอก <coughs> สองเล้านะครับเล้าไก่ เล้าไก่ไข่นะครับ สองเล้าได้สิบกว่าถุงนะครับ ออกไว้เรียบร้อยนะครับ ถุงละสามสิบบาทนะครับ ขี้ไก่ครับ ขี้ไก่ผสมกับแกบครับ เพราะว่าเอาแกบรองพื้นนะครับ แกบรองพื้นเนี่ย เดี๋ยวก็จะเอาแกบมารองพื้นนะครับ ก่อนจะรองพื้นก็จะวาง ปูนขาวใส่พื้นไว้นะครับ กันเชื้อรากัน โรคต่างๆนะครับ คอกนั้นก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ กระแตกกระแตก ไก่มันไข่ครับเลยร้อง แย่งกันไข่ครับ เลยร้อง วันนี้ก็ มากัน ทำความสะอาดคอกไก่ โอ้กำลังไข่ครับ <coughs> ตอนเย็นก็จะมามาเก็บเอาครับไข่ไข่ครับ ไข่ช่วงนี้ก็ขายดีครับ มีลูกค้าประจำสั่งไว้ครับ ลูกโตนะครับเนี่ยมาตรฐานเนี่ย เบอร์ศูนย์ครับนี่ เบอร์ศูนย์อยู่ตลาดช่วงนี้ก็ ร้อยสี่สิบห้านะครับอยู่ในตลาดนะครับ แต่ผมขายไม่ถึงกันนะครับผมขายแค่ร้อยสามสิบครับ เบอร์ศูนย์นะครับ ลองทำไมไข่ก็ไข่ดี เล็กๆน้อยๆนะครับ <coughs> เลี้ยงไก่ พออยู่ได้ครับ ไม่ถึงกับเลี้ยงเยอะครับสองคอกคอกละยี่สิบกว่าตัว ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่แค่นี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามทุกๆคนนะครับขอมีความสุขครับ กับชมคลิปนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆบายนางเข้าไข่แล้ว